Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Mm, yeah. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? Go on by, take your time. The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up? It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And when we
วันนี้นะคะ New Year ของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็คือวันปีใหม่นะคะ ก็คือตอนนี้ดอกออกแบบนี้แล้วค่ะ ก็ปีนี้ที่สวนเราปล่อยนะคะ ก็คือปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ เราไม่ไหวกับต้นทุนค่ายาค่ะ เราไม่มีเงินมากพอ นี่ค่ะ คราวก่อนเขาก็ออกมาลูกนึงแล้วนะคะ แล้วก็ มัน มัน มันอย่างที่ว่าค่ะ เพราะถ้าเกิดเขาออกมาเราต้องดูแลแบบเต็มที่อะค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเขาว่าปีนี้เราปล่อยแล้ว ไม่ไหวแล้ว อัดปุ๋ยอัดยาไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ปีนี้ผลผลิตจะได้ราคาไหม ถ้าติดแล้วติดน้อย พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่มาเอาอยู่ดี เราไปขายออนไลน์ มันก็ขายได้ยากขึ้นอะ ทุกคนต่าง ต้องประหยัดเงินของตัวเองอะค่ะ อันนี้ มะปรางค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสุวรรณบาทนะคะ ที่สวนมีมะปรางหวานสุวรรณบาทค่ะ มะยงชิดนะคะ ที่เป็น มีพอควรประมาณ ห้าสิบกว่าต้น หกสิบกว่าต้น แต่ว่าทั้งหมดทั้งสวนนะ พวกมะปราง มะปรางมะยงชิดเรามี ประมาณ สองร้อยต้นค่ะ มันก็มีออกดอกบ้างค่ะ ออกใบอ่อนบ้างค่ะ ปกติของธรรมชาติ เรียกว่าปล่อยวางแล้วค่ะ ไม่ไหว ค่าปุ๋ยเพิ่มขึ้นมาเป็น เยอะมากอะ แต่พูดตรงๆนะผลไม้ถ้า มีเวลาที่จะอยู่กับเขาอะค่ะ แล้วเราสามารถที่จะขายเองได้ อันนี้มีโอกาสที่จะติดเยอะนะ เห็นไหมมันตุ้มๆ มี มีเวลาที่อยู่กับเขาดูแลเขาอะค่ะ ผลประโยชน์ที่เขาให้เราอะ มันได้เยอะมากเลยนะ แต่ว่าคือ ของที่เนี่ยเหมือนกับเราทำงานประจำอะค่ะ แล้วเราก็ให้พ่อ เราช่วยดูให้ ซึ่งพ่อเองแกก็เป็นช่างก่อสร้างเนาะ แกก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเกษตรหรอก แกก็พยายามที่จะเรียนรู้ อ๋อ นี่คือต้นทุเรียน แกก็พยายามจะเรียนรู้ให้เราแหละ แต่ว่าพวกเนี้ย คนที่เขาทำมา สิบยี่สิบ ปีเขาก็ใช่ว่าประสบความสำเร็จ เราเป็นมือใหม่ เราก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนกัน นี่ค่ะ ดอกเม็ด คือความจริงช่วงเนี้ยเขามีเพลี้ยไฟแล้วอะค่ะ แต่ แต่ก็ไม่ได้ฉีดนะคะ เอาเท่าที่เหลือแล้วกัน สองร้อยต้น เอาเท่าที่เหลือ ไม่ฉีดสักอย่างเลยค่ะ ขอแค่ให้เขาช่วยตัดหญ้าให้เท่านั้นเอง นี่คือสวนมะปรางค่ะนะ มันสะท้อนแสงเดี๋ยวอยากหมุน เอ่อ นะคะ กล้องไม่โฟกัส อ่า สวนมะปรางค่ะ สรุปตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่ามะปรางสวนมะปรางชื่อสวนอะไร <laughs> จนต่อไปทำอีกสวนหนึ่งคือ ที่ของ ลูกสาวที่ซื้อไว้ให้ลูกสาวอะค่ะ น้องวิว อันนั้นชื่อสวนเพชรงาม ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยค่ะ อันนั้นแค่ขุด ขุดสระ นี้ดอกค่ะ ก็ นี่ค่ะ มันก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ เดี๋ยวนะ ถ้าเราไม่ได้ ฉีดปุ๋ยเพื่อ เพื่อเร่งใบอ่อนมันนะคะ คือ ตอนที่ดอกออกอ่ะ เขาจะมีใบอ่อนออกด้วย ฝั่งนี้ มุมนี้ค่ะคือใบอ่อน แล้วก็มีดอกด้วย นี่คือใบอ่อนเขานะคะ ใบอ่อนออกพร้อมดอก ถ้าเกิดเรามีเงินซื้อปุ๋ยอะค่ะ เราสามารถ เอ่อ ฉีดปุ๋ย ที่มีตัว ทางดอกตัวท้ายๆสูงอะค่ะ มันจะกดไม่ให้ตัวใบอะ ออกดอกได้ แต่อันนี้ค่ะอย่างที่บอกค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่ไหว ต้นทุนการเกษตรกับผลผลิตที่ได้ แล้วก็ ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ต่อพยายามอุ้มมากๆแล้วค่ะ มันก็อุ้มไม่ได้จริงๆนะ
Can we just stay in bed and watch the world go by?
ต้นทุนการเกษตร ค่าแรงงานคน
For myself and I, mm, proud of my work, I turned it around.
ตอนนี้คือก็
Don't wanna burn out. Gotta stay
มาชื่นชมทีค่ะเวลาที่เขาออกดอกออกไป แต่เราไม่ไม่ฉีดยาแล้วค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ <laughs> บอกว่าตอบพูดเลยว่าไม่ไหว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 จริงๆค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ ไม่ต้องทุเรียนค่ะ หลายๆที่ทุเรียนออกดอกแล้วค่ะ แต่ของต่อก็ปลูก แซมๆกันไว้นะคะ ที่ดินยี่สิบไร่ค่ะ หมดแรงแล้วค่ะที่จะทำ หมดไปแล้วหมดแรงแล้วจริงๆนะที่จะทำอ่ะ ถ้าใครปีหน้าใครอยากมาขอทำหรืออะไรอย่างนี้ก็ลองลองติดต่อมาได้นะ แต่ต้องขอคนที่ซื่อสัตย์นะคะ เคยให้คนมาทำแล้วไม่ซื่อสัตย์
The world can wait for an hour of yours we can afford. Lying in bed and locking
เดี๋ยวแพนมาให้ดูรอบๆเลยค่ะ
What's one morning late enough? It's sleeping on a Sunday.
การที่ทำให้ผลผลิตสวยอ่ะ เป็นสิ่งที่ยากแล้วนะ การที่จะขายของให้ได้ราคาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่าอีกค่ะ
Could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn Sunday? When nobody's waiting on a call. And if we want a
นี่ค่ะพามาดูค่ะ ก็ คือต่อตอนกิ่งไว้แล้วมันเกิดปัญหานิดนึง คือพอเมื่อเราเราเราเอาตัดแล้วส่งให้ลูกค้าเลยอะ ลูกค้าบางท่านเอาไปชำแล้วมันตายอะ เราไม่ได้ว่าลูกค้าชำไม่ดีนะ แต่มันอาจจะเกิดจากอะไรสักอย่างหนึ่ง อุณหภูมิที่เปลี่ยนกระทันหันหรือการกระแทก ซึ่งกระแทกต่อคิดว่าต่อแพ็คไปดีที่สุดแล้วนะ เท่าที่คนหนึ่งสามารถจะแพ็คได้ ต่อก็เลยตัดสินใจ จะไม่ส่งกิ่งที่เป็นกิ่งตอนให้ลูกค้าค่ะ ค่ะ มาจบคลิปกันดีกว่า สวนมะปรางค่ะ ประเด็นคือตอนนี้อยู่ตรงไหนของสวนแล้ว <laughs> ทำ โอ๊ยตายละ มึน มึนแล้วค่ะ เดินอยู่ในสวนคนเดียวแล้วก็หมุนไปหมุนมาแล้วก็ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็หาแนวเดินก่อน โอเคค่ะ เราเจอต้นมะม่วงแล้วค่ะ มะม่วงอันนี้ ที่สวนที่ต่อปลูกไว้มีอยู่สองต้น น้ำดอกไม้กับ เอ่อ มหาชนก อ่า อุ๊ย อ๋อ เหยียบกิ่งไม้
What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Mm, yeah.